ถ้าไม่อยากลงไม่ต้องบังคับกันลูกยังเล็กอยู่
ลงอีกไหม
เอาแค่นี้
อ่ะพี่โอ๊ต ว่าเอาอันนี้ไปแล้ว
นั่งเลยใช่ไหม
อย่าไปเดี๋ยวค่อยไป นั่งลง
อะไรอ่ะ จระเข้เหรอ
มีคนเดียวเหรออ๋อไม่เป็นไร
นั่งยาก
เอาป้าป้าด้วยไหมล่ะ
พ่อนั่งได้แต่ว่า
คนนั่งไม่ได้มีงอเข่าไม่ได้ ถ้าอีกคนนึงใครจะลง
มีแต่คนแก่
เอายอดลงก็ได้
ไปเลยไหมลงไหม
เอายอด
ไม่เป็นไรยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
จะนั่งพ่องอเข่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเอายอด
เดี๋ยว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 
76 74
อีกอันนึงอ้าวยอดลงครับไม่เป็นไรหรอก
มันบังคับมัน
เป็นบังคับ
ไม่ได้บังคับขอร้อง
งอเข่าไม่ได้
ต้องผมก็ขอร้องให้คนอื่นไปแทน
ไปเลยไปเป็นยังไง
ไปก็ไปอ่ะไม่มีอะไร
เอาเสื้อใส่ก่อนเอายอดเข้าไปแล้ว
ยอดยอดยอดจะไปไม่ใช่เหรอ
แป๊บเดียว
อ่ะยอดใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
เสื้อรถเรือออกแล้ว
ไปไหมไปไหม
ไปไปก็ไปใส่เสื้อ
ไม่เขาลุงเขาทั้งสองคน
ได้บ้าง
เข้ามาเข้ามาเรียกเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปอีกคนจะไปอีกคน
พอแล้วสองคนพอแล้ว
เอาสองคนพอ
น้ำหนักเยอะไป
ไม่เผื่อเขามีอะไรเขาจะได้คุยกันได้
ไม่เป็นไรครับ คุยกับเครื่องยนต์ได้เหรอ
เสื้อก่อน
รัดเสื้อก่อนเสื้อก่อน
ใส่เสื้อให้เรียบร้อยก่อน ใส่เสื้อให้เรียบร้อยยาก
ไม่เป็นไรไปเลย
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
มันไม่ถึง
ยาว ยาวมันขยาย
มันไม่ถึง
อ้วนเลย
ขยายได้
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
ถ้ามันต้องขีดแปดคนครับมันตุนจะต้องแปดคนเนี่ย10คนเลย
ลูกสิบคน
ไอ้แน่นอน76เนี่ยไปก่อน76อันนี้74นี่
เขาออกกำลังกายทุกวันไง
เราพายเรื่อย
เร็ว
รออย่ามาพาย
ก็ต้องต้านกระแสน้ำ
เริ่มนี่ปล่อยว่าไป
เรือเท่าไหร่กับเรา
ไม่ได้เลยไปกันไปเดี๋ยว
โอ้ขนาดว่าพายเรือมันไม่ไป
อ้าว มาให้กลับเรือเรียกยังเดียว
เอาไม่มีสีแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวชโยเขาจะทำบุญ
มันมีแบงค์ใหม่ไง แบงค์ใหม่
ไอ้เดี๋ยวเราแผลแรก
จะเลื่อนจะเลื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางั้นไง
แล้วนี่
เอางั้น ผ้านะ
400ใช่ไหม เอานี่มานี่ ออกมาไม่ต้องเก็บไว้
เอาเก็บไปไว้กันเก็บไปกันเอา
ขึ้นมา
400 400 400
73
โอ้อายุหลาย
นุ่มกูโม่นี่นะ
โอ้
อะไรเนี่ย อะไร76 74
76 74
พ่อมึงกูโม่
จริงๆแล้วไปบนสะพานก็ได้นะโยนลงมาโยนลงมา จริงๆเราขึ้นไปโยนอยู่บนสะพานกันเลยแต่แบบที่นี่บอก เพราะว่าเพิ่นเนี่ยเป็นลอยอยู่สะพาน
มันโยนยา
โยนโยนแล้วโยนแล้ว แบบที่นี่บอกเลย
เรื่องสัมภาษณ์ตรงเนี้ย
73
เนี่ย
อ๋อพี่นิ่มกับนางเรือออกไป
แล้ว
เดี๋ยวโยนโยนแล้วนะ โยนโยนแล้ว
โยนแล้วโยนแล้ว
โอ้โอ้โยนแล้ว
โยนโยนแล้ว
อ๋อนั่นเนี่ยแล้วมันโยนถึงเด็ก
โยน แต่มันปลิว
เดี๋ยวมันก็ไล่มาก็ไล่
มันก็โดนอยู่ข้างๆเลย
ไม่มันก็ไล่น้ำมันก็วนมา
อ๋อเขาให้น้ำไหลไปทางนี้เขาก็เลยทวน
มันมีนี่ต้องนั่นนะยอดเดียวมันยากเลย
มันต้องช่วงตัวดี
ต้องตัวดีๆน้ำเรือมันเล็ก
เออว่าให้มันนั่งเป็นเพื่อนกัน
คือถ้ามีเส้นนี่ก็ใช้เรือนอขอเลยสบายเลย
เดี๋ยวมีอะไร
นะครับ มี ที่มันทำชั่วคราว
ครับ
มันก็โหระวังนะมันสนิมมันจับเลย เรือทำไมไปโอ้โหนี่แซม
พวกเหนียวนี่จะใส่แต่ผมหมกด้วย
มันผ่านไปแล้ว มันมีญาติโยมบริจาคเนี่ย
โอ้ยหนึ่งวันหนึ่งโอ้มาทั้งวันเลยมีทั้งวันเลย ไม่มีเป็นอาชีพด้วยนะ
มากเลย สวยมากเลยเนี่ย
เนี่ยใครจะว่าเขาว่าเราเป็นคนไปยืนแบบนี้
โอ้วันไหนเสียงจะล่ม
ยืนบนนั้น เราโยนมากมันจะโยนถึงเนี่ย
เขารู้สะพานเลยเขารู้
ว่า เขาเป็นแม่น้ำชีเนี่ย
บอแมนเขาทำแค่แบบ
นี่อันนี้เขาเป็นแบบมืออาชีพเขาคนมาทำเยอะ
เอาดีๆ
ไม่เห็นแต่ศาลาทำพิธีเขาทำหลายอัน
แล้วก็ เอาเรื่องเมียนเดียว
นู้นนั่นเนี่ย
มี
ศาลาที่ทำพิธี
บอแมนทาแบบเนี้ยมีเช่นอัน
มีเรื่องสองอันนี้เลย
อ๋อก็ถือว่าอันเดียวแล้วลงสะพานอื่นตรงนี้เลย คือถ้าไปแถวนั้นมันจะดีกว่า
เนี่ย อันนี้เขาทำเป็นอาชีพ
อันนี้มันต้นน้ำหน่อยน้ำเชี่ยว
โอ้แล้วก็ โอ้ไม่ได้ไปไกลเด้ไม่แค่นี้เอง
มันก็จะไปเต้สะพานเนี่ย
มันจะไปได้ไงนี่ไม่อย่างงี้มันท้ายฝน
บ้านเขาไปตรงนู้นเขาต้องการให้น้ำมันมาทางนี้
เขา เก่งว่า เรือไหลคนไม่ได้
อันนี้เป็นเลือดเชยน้ำโขงเลย
76นั่นแหละคนขับอ่ะ
เขาพายทุกวันเขาออกกำลังกายทุกวัน
เนี่ย คนนี้ 73
ตอนนี้ไม่ต้องพายแล้วแต่นี้ลอยเลย
ว่าเลยเก่ง
อ๋อ โอ้เดี๋ยวได้เลย ถ้าเคยนั่งแล้วเรือแบบนี้เวลาลงไป เวลาลงไปแล้วแบบ
วะ
ไม่รู้
มีเรื่องเดินทาน
มันไปตัก เวลาลงไปเวียนหัวเลย
เดี๋ยวเป็นไงสบาย
มันดังเดี๋ยวสลามมันเที่ยวใหม่ พายเรือ ครับผม เดี๋ยวเวลาแค่ไหนกูก็ของได้เป็นมันในวิวตัวขายมือกองน้ำได้
ครับ
รักษาน้ำ
อะไรอ่ะ เสร็จแล้วครับ
อ๋อกด